สวัสดีฮะอยู่กันที่ช่องเอสเล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ ประวัติศาสตร์ต้องจารึก มาเซโรฟาดแชมป์กับมาดริดมากที่สุด มาเซโรกองหลังแซมบ้า สร้างชื่อเป็นนักเตะที่ได้แชมป์กับเรอัลมาดริดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้ว หลังประสบความสำเร็จซิ่วแชมป์ลาลิก้ากับราชันชุดขาวมาเพิ่มอีกรายการ เรอัลมาดริดไม่พลาดคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่ สามสิบห้า ของสโมสรในเกมเปิดบ้านไล่ทุบเอสปันยอลสบายแห่ สี่ประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน แม้จะเหลือเกมให้ลงเล่นอีก สี่ นัดก็ตาม จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้มาเซโลขึ้นแท่นเป็นพ่อค้าแข้งของทีมที่ได้แชมป์มากที่สุด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ รายการ แซงหน้าปาโกเกนโต ปีกซ้ายในตำนานหนึ่งครั้ง ทั้งนี้ดาวเตะชาวเมืองกาแฟวัย สามสิบสาม ปี ซึ่งอาจอำลาทีมเรอัลมาดริดหลังจบซีซั่นนี้ หลังรับใช้สโมสรมานานถึง สิบหก ปี และลงเล่นไปแล้ว ห้าร้อยสี่สิบห้า นัด ได้แชมป์ลาลิก้าเป็นสมัยที่ หก บวกกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สี่ สมัย และยังมีลุ้นได้สัมผัสกับถ้วยบิ๊กเอียเป็นสมัยที่ ห้า ด้วยหากราชันชุดขาวได้แชมป์ในซีซั่นนี้ โดยพวกเขารองหวดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมตัดเชือกนัดที่ สอง เบนาเบลวันพุธนี้สำหรับพ่อค้าแข้งอันดับ สาม ที่ได้แชมป์กับราชันชุดขาวมากที่สุดรวม ยี่สิบสอง รายการได้แก่เซคิโอ รามอส อดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงในปัจจุบัน ด้านคาริมเบนเซม่าสตาร์กองหน้า ชุดปัจจุบันของทีมรั้งอันดับ ห้า ในข่ายนี้ โดยคว้าแชมป์กับต้นสังกัดไปแล้วรวม ยี่สิบ รายการ เป็นรองมานูเอล ซานชีสอดีตกองหน้ากัปตันทีมหนึ่งรายการ เอาละฮะชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเอสเล่าบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ